จุดเกิด hunter อยู่โน่นครับ ข้างบ้านเล็ก ตรงโน้นน่ะนั่นน่ะ ไม่มีครับผม โอเค ไม่มีก็เข้าเครื่องได้ The Ripper กับแมรี่ครับผม เอานักโทษไปไหนครับ นักโทษเชื่อมสิครับ เชื่อมเลย อย่างน้อยก็เชื่อมก่อน ไม่ซ่อมก็เชื่อมนะครับ คาดเดาไว้เลยว่าเราจะเข้าเครื่องไหนครับ แล้วก็เชื่อมไว้เลยครับผม ดูสิ ยังไม่เชื่อมเลยอะ ไปแล้วครับ วงแตกครับ ด้านนู้นวงแตก ไว เงาอยู่ตรงนี้ เงาอยู่หลังนะครับ อย่าเอ็ดไปเราได้ตังค์แล้ว มาซื้อลูกลักบี้ต่อครับคราวนี้ คราวนี้มันแน่นอน โอเค ปล่อยเขาลมไป ตามวาดรูปไปครับ ป๊อกแป๊ก โอเค ได้เวลาไปช่วยป๊อกแป๊กแล้ว ป๊อกแป๊กอยู่ไหนครับ ป๊อกแป๊กอยู่ไหน จิตรกรโดนแทนแล้วตอนนี้ เรายังไม่รู้ป๊อกแป๊กอยู่ไหนนะครับตอนนี้ ป๊อกแป๊กจุกใส่จุกครับ ป๊อกแป๊กใส่จุก แน่ใจเหรอ ครับผม ไม่ทัน ครับผม <laughs> ตั้งใจถอดรหัสครับ ทำอะไรไม่ได้จริงซ่อมรอแล้วกัน วนไปก่อนครับ ป๊อกแป๊กวนไปก่อน เดี๋ยวใกล้ถึงตัวเดี๋ยวจะช่วย เขาใช้ตัวทองไปแล้วนะครับ ยืนดูครับ ยืนดูอยู่ฝั่งไหนเนี่ย โอเคครับ เรามีลูกล็อบบี้2ลูก อีกลูกหนึ่งนะครับผม ฉะนั้น ไกลเกิน น้องอะไปใกล้ไปช่วยเพื่อนใกล้เกิน เขาต้องรอตัวทองอีกรอบหนึ่งอ่ะ นั่นไงตัวทองไปแล้วครับก็ไม่เป็นไรครับเรา เอาป๊อกแป๊กหนีไปป๊อกแป๊กหนีไป อุ้ยเราแย่แล้ว ตีไม่โดนครับตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดนวิ่งกลับแล้วก็วิ่งตามครับจะเล็งใครคราวนี้ ไม่รู้ช่วยใครเหมือนกันเราอะ โอเคหนีใจเย็นๆหนีไปหนีไปโอ้ย หลบไป ตัวทองเพิ่งใช้ไปนะครับผมเดี๋ยวก่อนกระจกมางี้ป่ะ เขาอยู่ไหนอะ โอเคครับอยู่ฝั่งนี้ เอ้ยกูป๊อกแป๊กก่อนเร็วป๊อกแป๊ก ครับป่ะได้แค่นี้แหละ ขออนุญาตไม่กรุ๊ปตอนเขาโดนตีนะครับ ตังเหลือครับขออนุญาตซื้อความเร็ว แล้วก็ซื้อ แมวสนับ ดีครับทิ้งไว้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย มันล็อกกรุ๊ปได้คนเดียวครับผม ไปแล้วล่ะไปแล้ว วาย สี่เครื่องไม่มีใครซ่อมนะครับตอนนี้ เราก็ไม่ได้ซ่อมนะพูดตามตรง เขารอตัวทองนะตัวทองใกล้มาแล้วนะ ยอมโดนอีกทีหนึ่งอะเราอะ เขาน่าจะตัวทองมาแล้วนะ จืดจึบจืด ตัวทองน่าจะมานะครับไม่กล้าเสี่ยง เพราะเราโดนตีทีเราล้มนะ ป๊อกแป๊กจะตุยเพราะแห้งตายนี่แหละ <laughs> วาย ตั้งใจถอดรหัสครับผม ยังไม่มีใครนั่งนะครับ นักกิจนาออกนั่งไปแล้ว เขาต้องรอตัวทองอ่ะ ถ้าตัวทองมาเราจะล้มนะครับเสี่ยงเสี่ยง เหลือหนึ่งเครื่องครับผม วาย ขอโทษกดผิด โอ้โหเรากะว่าจะไปช่วยป๊อกแป๊กนะครับเพราะว่าป๊อกแป๊กจะนั้นแล้วนะ ไม่รอด เอื้อกขอโทษครับป๊อกแป๊ก เครื่องช้ามาก แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าคนจุกเกือบ 4-5 คนนะครับฝั่งนี้3นะครับฝั่งโน้นอีก 1-2 อ่ะ ไปแล้วครับเราไปแล้ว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 ไปครับไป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 อุ้ยแมรี่มา <laughs> ตัดหน้าแมรี่ เราต้องหนีก่อนครับตอนนี้เรากลับไปช่วย ไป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 ใครก็ได้ไปช่วยที กองหน้าโมโหแล้วเอ้ยไม่ใช่ วายตัดหน้าแมรี่อีก โอ้โห พับไม้ไปหนึ่งทีครับผมใครก็ได้ช่วยคาวบอยที ตามไหมอะ ไม่รู้ครับตามโอ้โหรักเราจังเลยเนี่ย เอาไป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  รักอะไรกันขนาดนั้นครับผมไม่รักบ้างก็ได้ ไปต่อครับไปต่อ จะรักอะไรขนาดนั้น ตอนนี้เราไม่มีอะไรช่วยแล้วครับตัวชงตัวช่วยหายหมดแล้วตอนนี้ ข้ามไม้เร็วปีนหน้าต่างเร็วไม่มีแล้วครับตอนนี้ตัวเองล้วนๆ เขาหายตัวแล้วไปต่อครับไม่รู้ทางไหนแล้ว มีคนเปิดประตูแล้วครับผม ไม้ไม่มีต้องปีนหน้าต่างครับไม่งั้นไม่รอด ซบไปงี้แล้วก็วิ่งกลับไปประตูครับผม นั่นไงเขาหลงแต่เขาจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะเราจะรอด ช่วยด้วยบล็อกด้วยบล็อกด้วยครับผมบล็อกด้วย อ้อไม่รอด <laughs> ขอโทษ <laughs> โอ้ย เฮ้ย เอาขาวบอยยืนเล่นซะแล้วเพิ่งช่วยกันมาเมื่อกี้ <laughs> ตานี้เราไม่รอดแล้ว จริงๆเมื่อกี้เราคิดว่าประตูเปิดนะครับเราก็เลยไปวิ่งออกมาถ้าเรายังวนอยู่แถวนั้นอาจจะอยู่ได้อีกแพ็คหนึ่งอะ ดิ้นครับดิ้น ดิ้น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 คาวบอยมาแล้วดีใจ เปิดประตูก่อนก็ได้ครับผมน้องคาวบอยเปิดประตูก่อน ประตูด้านไหนเปิดหรือยังบ้างเนี่ย ทางลับปรากฏขึ้นแล้วนะครับแต่ไม่มีใครอันไงอีกาขึ้นนะครับผม ฮันเตอร์เห็นครับผม โดดแบบนี้ก็โดนตีฟรี จะมีใครมาช่วยเราไหม มาช่วยหรือเปล่า มาช่วยฉันหน่อยสิท่าทางจะไม่รอดแล้วครับ ทางลับอยู่ตรงนี้ครับผมให้ใครไปเอ่ย <laughs> นั่งเก้าอี้กันหมดเลย โอเคไม่รอดแต่หนุกนะตอนนี้ <laughs> น่าจะเสมอนะครับเกมนี้ อ้าวคาวบอยชุดอะ น้องวิ่งเลยลงท่อเลย เพื่อนต้องบล็อกหนึ่งทีครับต้องบล็อกหนึ่งที บล็อกต้องบล็อก ไม่บล็อกนะครับเพื่อน ถ้าเพื่อนบล็อกจะก็รอดหนึ่งคนแหละ